บักคนสัวจังอายมันเอาเหล้ายาปาปิ้งเป็น ไง มันบ่เหมาะกับไผ ใครแน่แต่ไปเลาะหาเส้นเหล้า บักคนสัวจังอายผู้ใดที่ตาบอดพวงมา เอา ก็เป็นขี้ข้าเขาเราเส้นเขาไว้บ่ทันใจ บักคนตัวจังอายมัน
อันนี้สถานที่ตกปลานะทุกคน ดูตกจนมืดเลยยังไม่กลับบ้านกันเลยเนี่ยโอ้โหวันนี้ได้คนละคนละสี่ห้าถังเลยนะเนี่ย ได้เยอะมากนี่นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้ดู น้องเขาน้องก็เพิ่งมาตกเมื่อกี้นะทุกคนนะแต่เขาได้แล้ว นี่ ดูเขาได้ เกิดได้เต็มถังแล้วนะนี่ เห็นไหมว่าตกแป๊บเดียวเองนะ บรรยากาศเนาะช่วงสามทุ่มนะทุกคนเนี่ยอันนี้สามทุ่มยังสว่างอยู่เลยนะ นี่ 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 จะกลับบ้านกันละนี่ เจอกันคลิปหน้าทุกคนขอบคุณที่เข้ามา รับมาชมนะทุกคนนะ